I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm all.
พบกับ Eakie Biker อีกแล้ว แบบนี้ ได้เวลาไปกินกาแฟแล้วครับผม หกโมงครึ่ง ออกไปกินกาแฟครับผม นัดเพื่อนๆไว้ที่ปั๊มบางจาก ซอยศรีราชาหนองไอ้บู่ วันนี้น่าจะมีสัก คร่าวๆก็ห้าลำนะครับ เดี๋ยวไปกินกาแฟที่อ่างศิลากันแต่ว่า ทางมันใกล้ไป น่าจะไปอ้อมบ้านบึงหน่อยๆนะครับ แต่เสียดายนิดนึงเราไปเช้า ไม่งั้นจะได้แวะกินก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงได้ด้วยเขาเปิดแปดโมงนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะทันเขาเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวลองว่ากันอีกทีนึงครับผมไป วันนี้เราลองกล้อง GoPro เก้านะครับที่เราได้มาใหม่ ครั้งที่แล้วเราลองเรายังไม่ได้ติดไม่ได้ติดไมค์นะ เราเพิ่งได้ไมค์มาไมค์ก็ร้อยกว่าบาทครับจาก Shopee นะครับแต่ว่าโอเคเรามีไอตัวอะแดปเตอร์ที่เขา เอาไว้ต่อไมค์เรียบร้อยละไอตัวนี้แพง แต่ไมค์ไม่ค่อยแพงไมค์ร้อยกว่าบาทลองดูว่าไมค์ร้อยกว่าบาทจะใช้ได้หรือเปล่า ไมค์ติดปากมากเลย ต้องขยับตำแหน่งไมค์ในหมวกกันน็อกใหม่ อยากรู้ว่า มันจะได้ยินเสียงชัดแค่ไหนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองถ่ายกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้เอา GoPro Max มาเนาะ เพราะว่าเมมเต็ม ตอนเช้าๆอากาศ ชื้นๆครับเมื่อคืนฝนตก ตกหนักด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่กิตไม่ไปเหรอ
เส้นทางนี่วิ่งไป ลูกอ้อมไป
เหมือนไปบ้านบึงเลยเหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
อ๋อ
แล้วก็ แล้วพอเราแต่เราไม่ต้องเลี้ยวเข้าบ้านบึงไงเราก็ตกออกบายพาส พอออกบายพาสปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายแล้วมาวนตรงเซ็นทรัล เพื่อเข้าอ่างศิลาร้านมันอยู่แถวๆอ่างศิลา ไปครับออกเดินทางกันเดี๋ยวเราไปวนรถเล่นแถวบ้านบึงรอบหนึ่งก่อนไปกินกาแฟที่อ่างศิลา อันนี้เปลี่ยนไมค์ละ ไมค์มาอยู่แถวๆคาง ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า ตอนแรกไมค์ติดปากเกิน พูดแล้วติดปากทุกคำเลย ไปครับ ยาวๆ ไปทางสวยๆกัน อ่า ใช่ ข้ามสะพานแยกสวนเสือนะครับ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวเข้าซอยข้างสวนเสือเหมือนเดิมเนาะ เพื่อตัดออกถนน อ่า น่าจะเป็นโป่ง โค้งดารานะครับ แล้วก็ทะลุบ้านบึงตรงผ่าน แถวแถวบ้านบอสแคมปิ้งนะ ไป คนขี่จักรยานก็เยอะนะครับ อากาศดี อากาศฝนเพิ่งตก อากาศมันไม่ร้อนมาก แต่มันก็จะ ชื้นๆหน่อย แดด แดดมันส่องตาอยู่ ช่วงนี้แดดส่องตา เรา test นอกจากจะกล้อง GoPro ใหม่แล้วเนาะ เรายัง test accessory อีก มีไมค์ มีอะแดปเตอร์ มีเคสนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือ ไอชุดจับที่เป็นแม่เหล็ก เรามาดูกันว่ามันจะอยู่ยังไง เดี๋ยวเราจะผ่านสวนเสือศรีราชานะครับ ไม่แน่ใจว่ากลับมาเปิดบริให้บริการอีกครั้งหรือยังเนาะ แต่นี่คือ signature ของศรีราชาอย่างหนึ่ง นอกจาก นอกจากสับปะรดแล้วก็ ซอสพริก ก็จะมีสวนเสือนี่แหละ ที่เป็น signature อย่างหนึ่งของศรีราชาเหมือนกัน ไปครับ เลี้ยวเข้า เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ เดี๋ยวไปออกถนนโป่งดินดำ เขาเรียกเลี้ยวขวาไปโค้งดารา ถนนเส้นนี้นักปั่นนักวิ่ง ส่วนมากนักปั่นครับ จะใช้กันแหม เดี๋ยวเราจะขี่ตามนักปั่นไปนะครับ แต่ก่อนเราก็มาปั่นแต่ว่ามันเหนื่อยก็เลยเปลี่ยนเป็น เป็นมานักเป็นนักขี่ดีกว่า ถนนเส้นนี้สวยงามนะ เหมือน เหมือนทางในภาคเหนือเลยแหละ มีภูเขา มีหมอก ถ้าฝนตกก็จะมีหมอก มีอะไร ถ้าเลี้ยวซ้ายนี้ไปโป่งดินดำครับ ไปเขาเขียว อีกประมาณ สิบสอง กิโลนะครับ ก็ถึง เอ่ ทางแยกไปทางซ้ายไปบ้านบึงเนาะมันเป็น local อ่ะมันจะไปทาง ไม่แน่ใจเขาเรียกบ้านหัวกุญแจหรือเปล่า แต่ว่าทางมันจะเป็นทางอย่างเงี้ย เนี่ยทางสวยจักรยานเยอะนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเรากำลังตามมากันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกโอเคครบ แต่ทางมันค่อนข้างแคบเนาะ มีเลนไหลทางนิดเดียวไม่ใหญ่มากจักรยานเวลาขี่ก็ระมัดระวังกันนะครับ รถใหญ่เยอะ เหมือนเราขับรถ ไปภาคเหนือ ภูเขา หมอก จักรยานเยอะครับจักรยานเยอะ รถใหญ่ก็เยอะ โอเค รถว่างขออนุญาตแซงนะครับ ถ้าเราไม่แซงเพื่อนเราก็แซงไม่ได้เนาะ ถนนแบบนี้นะครับเวลาขับไปเป็นทีมอ่ะ ถ้าเราแซงได้แล้วอ่ะเราก็รอคันหลังนิดนึงเพราะว่า คือมันไม่ได้ช้าเรื่องอะไรหรอกมันจังหวะการแซงมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันเนาะ เราแซงได้เขาอาจจะจังหวะยังไม่ได้รถมีรถอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเราแซงได้แล้วเราบิดไปเลยอ่ะ ทิ้งกันแน่นอนครับ ทิ้งกันแน่นอน อันนี้คือผมจะแซงไปอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวผมก็จะขับให้มันสบายๆเนาะไม่ต้องขับตามรถใหญ่ ครับ บรรยากาศที่นี่ชลบุรีโอ้โห มีไอหมอกขึ้นมาจากภูเขาด้วยไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ คือจริงๆเอาจริงๆต้นยูคาลิปตัสเงี้ยมันเรียงกันสวยมากเลย สวยแบบ สวยเลยอ่ะเออมันเรียงกันแบบเหมือนบ้านจัดสรรเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่าปลูกแล้วมันจะทำให้ดินเสียเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับมาขี่รถเล่นมากางเต็นท์แถวเนี้ย ผมแนะนำบ้านบอสนะเดี๋ยวเราก็จะผ่านทางเข้าบ้านบอสคือ จะได้ใช้เส้นทางเนี้ยซึ่งแบบ มันไม่ใช่ชลบุรีป่าวะ ดูสิ ดูหมอกบนเขา มีทุ่งหญ้ามีทุ่งแบบ ออกแนวสวิตเซอร์แลนด์ได้ด้วยนะอ้าว เป็นทางที่สวยจริงๆครับ สวยมาก ปกติถ้าผมเอา Enduro ออกมาผมก็จะขี่เนี่ยบนเขาพวกเนี้ยลูกเหล่าเหล่าเนี้ย ไปครับเราไปต่อ ถึงทางนี้ครับเราตรงเข้าไปนะครับตรงเข้าไปไปทางป้ายบอกบ้านบึงนะครับผมกุญแจหนองซากไปทางขวานะ ตรงไปทางนี้เลยอย่าผ่านชุมชนผมไม่แน่ใจเรียกว่าชุมชนอะไร อะไรหนองน้ำเขียวเหรอครับเมื่อกี้เห็นที่พักตำรวจหนองน้ำเขียว อาจจะเป็นหนองน้ำเขียวก็ได้นะ เอ้ยเป็นความรู้ดีนะครับ ตรงมานิดเดียวแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านบึง เพื่อนๆเราน่าจะมองเห็นตูดเราอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด บลูทูธเพลงฟังนะ แล้วก็เทสดูว่าไมค์มันจะรับมันจะได้ยินเสียงเพลงเข้ามารบกวนเวลาเราพูดหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน ตอนนี้ผมเปิดเพลงอะนะ บ้านบอสแคมปิ้งที่ผมเคยที่ผมเกริ่นเอาไว้เนาะ อยู่นี่ครับ อยู่หลังเขาลูกเนี่ยครับ ซึ่งแบบเขาเป็นเหมือนมีทะเลสาบแล้วก็เป็นภูเขาสวยมาก เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดู สวยจริงๆ นี่ครับบ้านบอสเข้าทางซ้ายมือนี่ วัดเขาน้อยคีรีคีรีรันคีรีวันนะครับเข้าทางเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ เข้าถนนเส้นหลัก แล้วเดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆเนาะมันจะเจอสี่แยกเพื่อให้เราเลี้ยวซ้าย ออกไปทาง อ่าเพื่อออกทางบายพาสออกสุขุมวิทนะครับ ไปชลบุรี เมื่อกี้มันจะสั้นกว่านะมันจะตัดเฉียงเฉียงเข้าชุมชนชุมชนหนึ่ง ถ้าตรงไปก็ไปบ้านบึงได้ครับ หรือจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ค่อยไปเลี้ยวเข้า เอ่ออีกทางหนึ่งก็ได้อีกแยกหนึ่งก็ได้ นี่ครับถ้าเกิดเราจะเข้าบ้านบึงเราเลี้ยวขวาใต้สะพานหน้าได้ที่วันนั้นเราไปกินกาแฟชะมดเราก็เข้าทางนี้นะครับ วันนี้เราจะไปชลบุรีตรงไปเลยเปิดไฟบอกบีบแตรให้มอเตอร์ไซค์หน่อย ตัดมาอย่างนี้ อันตรายนะน้องนะ รถเยอะครับวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ชลบุรีเนี่ยมีทั้งคนทำงานและคนไปเที่ยวเนาะ แล้วก็คนมาเที่ยวจากกรุงเทพจากอะไรอย่างเงี้ย มันใกล้กรุงเทพครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพแล้วคนนิยมมากันมากในวันเสาร์อาทิตย์ อย่างบางแสนเงี้ย วันเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นแน่นแบบไม่ต้องไปไหนเลยคือน่าจะเป็นหาดที่แน่นที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้ง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปบางแสนนะครับรถติดนิดนึงไม่แน่ใจซอยนี้เข้าได้ไหมแต่ผมว่าเข้าได้หรอกไม่ กลัวหลง ไปถนนใหญ่แล้วกันรอไฟแดง ไฟเขียวแล้วไป เดี๋ยวเราเข้าไปนี่เราเข้าเส้นเลี่ยงเมืองชลบุรีแล้วนะครับ ตรงแยกบริเวณแยกบ้านบึงสะพานข้ามแยกบ้านบึง เดี๋ยวเส้นนี้ก็จะไปตรงไปออกถนนสุขุมวิทครับแล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าสุขุมวิท เดี๋ยวเราไปแยกเข้าทาง อ่างศิลา แล้วไปทางศรีราชาชลบุรี ชลบุรีก็ต้องเลี้ยวซ้ายครับแล้วค่อยไปกลับรถแต่ว่าศรีราชาเลี้ยวแล้วตรงไปเลยเนาะ บางแสนเหมือนกัน เลี้ยวแล้วตรงไปเลย เราไปเลี้ยวเข้าแยกอ่างศิลา ไม่แน่ใจว่าแยกนี้หรือแยกหน้า เลย ไม่ชัวร์เหมือนกัน อ่างศิลา เลี้ยวเข้าอ่างศิลา ในอ่างศิลาก็คนมาเที่ยวเยอะครับมี ร้านอาหารเช้าเนาะโกอันบางแสนเอ้ยอ่างโกอันอ่างศิลา คนเยอะมากมาเข้าคิวทีหนึ่งสามสี่สิบคิวตลอด ใครว่างก็ลองมากินนะเพื่อนผมมาจากกรุงเทพบ่อยมาก ไปเลย
น่าจะน่าจะเห็นด้วยนะที่อยู่โค้งๆนั่นน่ะ
เออ เพราะเมื่อวานดูก็ไม่เคยไม่เคยเห็นร้านนี้เหมือนกัน
ใช่งั้นเมื่อวานไอ้ที่ถ่ายโฟว่ามีร้านเดียวว่าผ่านประจำไม่เคยเห็นเลย
เออ
เอาผ่านอยู่ครั้งที่แล้วเราก็เพิ่งผ่านไปตรงนั้น
เราไปสองสามรอบแล้วเท่านั้นนะ <laughs> ไปถ่ายลงถ่ายรูป อะไร เดี๋ยวเราตาม พี่แอดไปนะครับ
น้ำน่าจะ น่าจะเดียว
เออผมว่าผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ทะเลทองนี่ไงอ่าอ่าแล้วก็ขวาเข้าไปเลยเหรอ
ที่เหนือ
เนี่ย Intanin เจอละ Intanin โหป้ายกระจิตเดียว บายระวังรถตรงโค้งกันนะครับ อ๋อเป็น Intanin CU เพราะว่าเป็นของจุฬา
เอาเหรอ
จอดไหนดี
จอดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับตรงป้ายได้ไหม
ได้ แล้วผมแล้วผมไปจอดข้างๆพี่แอดข้างนู้น
มันจะลิ้นมันเป็นนั่นเลย
บรรยากาศดีนะครับเช้าเช้า ถอยเข้า ยากตรงนี้
เท่ไหมครับ เอาแว่นมาโดยเฉพาะเลย
วันนี้วันนี้ครบเลยนะฮะ
ครบเลยครับ มาถ่ายแบบครับ
คาโดคาโดคาโด คาโดราคาโอเคอยู่พี่
อันนี้ตากล้องนะฮะ
แชะ เป็นไง
ชัดดี
ชัดดี
เดี๋ยวลองไปดูว่าไมค์มันจะชัดไหม
โอ้ยร้าน ร้านสวยมากเลยอ่ะร้านสวยมากทำไมมาแถวนี้บ่อยๆแต่ไม่เคยมาเลยอ่ะ
ดูดิ
ในแบบในแบบด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ในแบบด้วยที่ภูอะไรเนี่ย
พี่ภูริ พาชมนะครับพาชม
แล้วก็เดินทั่วไปดิเออ
อ่ามันอยู่ที่มันอยู่ในภายในพิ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 ธภัณฑ์อะไรนะพี่ฮัท เดี๋ยวเรามาดูนะฮะเป็นความรู้ ตรงนี้นะครับคือ ซี ยู ซี โอ ซี ยู Co Study Space Intanin โซนสีเขียวคือตึกมหาราชตึกราชินี โซนสีชมพู สถานีวิจัยสัตว์ทะเลคือตรงนี้ ตรงนี้ตึกที่เราเห็นอยู่นั่นคืออาคารวิจัยอาคารหอพัก อืมใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่มาก อ่างศิลานะครับ ตรงนั้นเป็นตลาดสดอ่างศิลาสะพานปลาใช่ไหมพี่อาร์ต สะพานปลาใช่ไหม ทะลุไหม โอ้โห นี่ไง อาคารเต็มเลยอาคารเก่าๆทั้งนั้นเลย โอ้ทะเล
ร้านไม่ใหญ่ร้านเล็ก
ไอ้ปูมันชอบเพราะมีข้าวแน่เลย
ข้าวเลย ข้าวก่อน
เอากันเลย
เอา ชาไทยแก้วหนึ่ง เอา เอางั้นสั่งก่อน เดินเดินตามหลังไว้เลยโอ้ นี่ดูคลิปบ่อย นี่ไงให้สาวๆเดินเนี่ยก็เดินตามหลังไทย
แล้วออกมาแล้วก็สร้างภาพเป็นมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ทำเพลงใส่เพลงซึ้งๆหน่อย
เอามอเตอร์ไซค์ไปต่อต่อกันเป็นยาวๆนะแล้วก็เดินเห็นมอเตอร์ไซค์
เมาเหรอ ทำไมเพิ่งตื่น นัดกี่โมงนัดกี่โมง เจ็ดโมงครึ่ง โอ้โห
เมาก็บอก
มาแล้วไปสั่งกาแฟก่อนเลย
ขอสัมภาษณ์กันนะฮะ วันนี้ทำไมมาช้า
ตั้งใจ
ทำไมอ่ะ
สัมภาษณ์ด้วย
ตั้งใจตื่นสายเหรอ
ไม่ก็ปกติพี่นัดเจ็ดโมง
เมื่อวานไปไหนมา เมื่อวานไปไหนมาก่อนดีกว่า
อะไร
ตอนที่ไประยองไง
อะไรไม่มีไม่มี
น้องก็จำได้
จะด่าพี่ก็เหรอจะด่าพี่ก็เหรอ
น้องน้องก็เหล
พูดมาเลย
ผมด้วยพี่แอด
ไม่พูดมาเลย
น้องก็เหลว
พูดดีๆพูดมาเลย เดี๋ยวว่าใครมาสายพูดมาเลย
ไม่ใช่เราตื่นแล้วตื่น
นึกว่าน้องก็จะลืม
อ๋อเขาแก้แค้นวันนั้นดิ
แก้แค้น
เขาไม่รอ
เออ
แล้วมันบ้านไกลว่า
นึกว่าลืมแล้วระยะเวลาก็ผ่านมาหลายเดือนนะ
ชาไทยใช่ไหม
แคมปิ้งไงให้น้องเขาขับ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
รอเราเราก็ขับมอเตอร์ไซค์
ชาไทยกับไข่
ทำไมถึงต้องกินไข่ลวกอ่ะ เติมพลังเหรอ
ไม่อันนี้มันเป็นเซ็ต
อ๋อเหรอ
เซ็ตกัน
นึกว่าเติมพลังพลังหมดอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้สวย
หรือว่าอะไรนะแกแหง
ๆแกแข็งใช่
อ๋อเซ็ตแก้แฮง
น้องผมโสดนะครับสองคนเลย คนนี้โสดมาก คนไหนโสดมากกว่ากัน
ถามไม่โสดมานานกว่าหรือ
อ๋อโสดมากโสดน้อยด้วย
ถ้าโสดมากโสดน้อยโสดเท่ากัน
นับโสดคำว่าโสดมากโสดน้อยนับที่เวลาโสดหรือนับจำนวน โสด
ไปครับเพื่อนๆกลับกันกลับบ้านกัน ใช่ ไปทางบ้านไอ้ปู่อะ แล้วพี่พี่พรชัยกับพร้อมไปทางไหนแล้ว อ๋อ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ test กล้อง GoPro เก้า พร้อมกับ Accessory ที่เราได้มาใหม่นะครับ ทั้งไมโครโฟนอะแดปเตอร์ หวังว่าเพื่อนๆที่ได้รับชมคงจะมีความสุขกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตาม Eakie Biker ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ